โครงการปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การประกวดภาพถ่ายสัตว์มีค่าป่ามีคุณ โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ ปลูกใจรักธรรมชาติให้กับประชาชนและเยาวชนคนรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง ผ่านภาพถ่ายให้เป็นสื่อในการเล่าเรื่องราวความงดงามของธรรมชาติในเมืองไทย เพื่อส่งต่อความรัก ความหวงแหน ความตระหนักถึงคุณค่าให้ร่วมกันอนุรักษ์สมบัติอันล้ำค่าของโลกใบนี้ให้สมบูรณ์ยั่งยืนสืบไป โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้มีช่างภาพหัวใจรักธรรมชาติเข้าร่วม สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน ส่งผลงานภาพถ่ายและคลิปวิดีโอ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด ผลงาน ร่วมการประกวด ซึ่งได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาวิชาชีพ ทั้งช่างภาพมืออาชีพระดับประเทศและระดับโลก ศิลปินแห่งชาตินักวิชาการสัตว์ป่าและพันธุ์พืชร่วมตัดสิน ณ สถาบันผู้นำเครือเจริญโภคภัณฑ์จังหวัดนครราชสีมา โดยภาพถ่ายที่ได้รับรางวัลจะต้องสะท้อนถึงเรื่องราวพฤติกรรมความเป็นอยู่ของสัตว์ป่าและป่าไม้ในเมืองไทย เพื่อสื่อให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์และความงดงามตามธรรมชาติ รวมทั้งภาพถ่ายที่ได้มาจะต้องเคารพต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
การถ่ายภาพเนี่ยครับนอกจากเราจะดูเรื่องของความสวยงามองค์ประกอบศิลป์ความหายากหาง่ายเนี่ย สิ่งที่สำคัญของโครงการประกวดเนี่ยครับเป็นเรื่องของจิตสำนึกการอนุรักษ์ที่เราพยายามทำกันมาต่อเนื่องถึง ยี่สิบเก้า ปี มันก็จะเป็นเรื่องของที่มาของการได้ภาพว่าได้มาอย่างถูกต้องหรือเปล่ามีการรบกวนสัตว์หรือเปล่ามีการจัดฉากหรือเปล่า เราไม่ใช่การประกวดภาพถ่ายที่เอาภาพสวยอย่างเดียว
ผลงานที่ได้รับรางวัลเกียรติยศถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ภาพ ศึกชนช้าง โดยนายธีรพงษ์เพชรรัตน์ และผลงานที่ได้รับรางวัลเกียรติยศถ้วยประธานสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ภาพ ฮอฟรอส โดยนายสราวุธทองเมือง ทุกท่านสามารถชมภาพความงดงามที่ได้รับรางวัลได้ทาง Facebook Fanpage สัตว์มีค่าป่ามีคุณ